ติดตามกันกับที่ทางด้านของการให้ความช่วยเหลือกันก่อนค่ะ ทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ พระองค์ท่านก็ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยค่ะ ได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นถุงยังชีพพระราชทานนะคะ ให้ในหลายพื้นที่ค่ะ สามบ้านน้ำด้วน ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นายบุญเหลือบารมี นายอำเภอวังทอง เป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบถุงยังชีพพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์อุทกภัยในช่วงของปลายเดือนกันยายน ถึงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งพื้นที่ตำบลวังทองในเขตเทศบาลมีพื้นที่ประสบอุทกภัย คือหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง และหมู่ที่สาม ตำบลวังทอง รวมผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้จำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน และถึงแม้ว่าขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำวังทองจะลดลงแล้ว แต่บางแห่งยังคงมีน้ำท่วมขัง ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ การเดินทางออกไปซื้อหาอาหารมาไว้บริโภคจึงมีความลำบากสำหรับสิ่งของพระราชทานได้มอบให้แก่ประชาชนชาวตำบลวังทองในครั้งนี้ ทางด้านร้อยตำรวจตรีสุชาติกลิ่นสัง นายกเทศมนตรีตำบลวังทอง ได้นำทีมชุดจิตอาสาพระราชทานของเทศบาลตำบลวังทอง และประชาชนจิตอาสา คอยอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ชุด มอบให้กับนายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และนายอำเภอ หก อำเภอ เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่สำหรับจังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ทำให้ในพื้นที่ได้รับความเสียหาย สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบเอ็ด ตำบล สี่ร้อยแปดสิบสอง หมู่บ้าน บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หลัง พื้นที่การเกษตรเสียหาย เจ็ดหมื่นสองร้อยสาม ไร่ ขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว โดยแนวโน้มทั้ง หก อำเภอระดับน้ำทรงตัว หากไม่มีฝนตกเพิ่มสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ